เวลากวางกินน้ำ กวางต้องกินแบบไกลจากตัว เพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นว่ากวางอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นกวางต้องกินแบบไกลๆยำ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 คุณกลับมาอยู่ในสารคดีกวางโอ้โหวันดูสิวันนี้จะเอ้ยเดี๋ยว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 เห็นอะไรแปลกๆเฮ้ยนี่มันวันจุดจีนจีนสงสัยคนทำน่าจะเป็นคนจีนแน่ๆทำลาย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 ไปดีกว่าโอ้นี่มันปลานิโมดูสิในวันนี้กวางสารคดีกวางจะพบกับกิจกรรมกวางอะไรกันบ้างคราวก่อนกวางได้ถูกถูกอะไรนะโคล่าฆ่าตายครั้งนี้กวางไม่ยอมให้อภัยคราวนี้กวางต้องกำจัดกวางตัวนั้นให้ได้ต้องเปิดหีบเพื่อเอา เอ เค ทีนี้กวางก็จะไปยุ่งกับโคล่าแกเมื่อวานแกเพิ่งทำฉันไปฉันจะสะสมฉันจะสะสมอาวุธเพื่อจะฆ่าแกให้ได้ยิงรถให้กระจุย เอ เค อีกแล้วแกหยุดโอ้ยหยุดหยุดแกหยุดหยุดเอ้ยพักพวกสร้างทีมหน่อยเฮ้ยเพื่อนจะเข้าร่วมหรือต่อต้านเข้าร่วมใช่ไหมโอเคแกหยุดแกหยุดนะเจ้ารถบรรทุกโอ้ยนั่นรถรถคันนั้นก็ได้อย่าโอเคอ๋อไม่มีของดอกอันหนึ่งแหลกแหลกสสถานีตำรวจก็ยังไม่มีการไล่ล่าผู้นั่นพักพวกขอพักพวกหน่อยอันหนึ่งพักพวกจงเข้าร่วมเฮ้ยแกน่ะแกรถไฟฉันจะทำลายแกให้ได้อย่า อ่า อย่า อย่า ทำลายรถไฟ เอ้า ฟิสิกส์ เมืองที่กวางอยู่ต้องมีฟิสิกส์ที่บ้าคลั่ง ทำลายรถไฟ แต่แกะ แต่ตำรวจแกะดันรู้ก่อน แล้วไอเทมไม่ดับด้วย ไม่คุ้มเลย พวกแกมานี่เลย นี่แน่ นี่แน่ เต้น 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 เพื่อนเพื่อนเต้น เพื่อนเพื่อนต้องเต้น ใช่ใช่ใช่เต้น เต้น เต้น เอ้ยเอ้ย มันมาแล้วเพื่อน มันมากันหมดแล้ว ยิง โฆษณาอีกแล้ว โอเค ได้เวลาฟาร์มปืน เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปผมตัดฟาร์มปืนเสร็จหมดแล้วกัน โอเค ตำรวจ ตำรวจหมีมาแล้ว ใจเย็นครับ ผมกำลังจะเปิดกล่อง เฮ้ย กุญแจ ปืนเออไม่มีใครหน้าไหนฆ่าฉันได้ เพราะฉันคือกวางจอห์นวิก ไปหนีก่อน ระวังไอ้ตำรวจนั้นด้วย ตำรวจ มันมาแล้ว เฮ้ย มันมีรถแท็กซี่ด้วย อ๋อใช่ หมีมันอยู่ในรถแท็กซี่ โอ้ย หมีอะไรวะเนี่ยอยู่ในรถแท็กซี่ เพื่อนๆมาเร็ว ช่วยฆ่าพวกกันหน่อย พวกพวก อย่า อย่า พวกพวกฆ่ามันหน่อยสิ พวกพวกไม่ได้เรื่องเลย อุ้ย มันจะมากันแล้ว ช่วยหน่อยสิ แหลกก็แหลกอีก ช่วยหน่อย ไม่ใช่ยืนตามเป็นท่านารูโตะอย่างเดียวอะ เร็วๆ ตาย เออ แกไม่ช่วยอะไรฉันเลย อืม โอ้ยบอกมือว่าแกเฮ้ย แกน่ะ ไม่ได้เรื่อง ไปฟาร์มปืนต่อ อ้าว ครั้งนี้กระต่ายถือปืน ปืนอะไรวะเนี่ย เร็วๆ ทำลายตึก เฮ้ย นั่นกล่อง เปิดกล่องก่อน กล่องสำคัญที่สุด อะไรไม่รู้ แต่หยิบมาก่อน หนีแล้วตู อู้มีปลาแซลมอนด้วย แต่หนีก่อน แต่ตูตาย นี่มันลานเลยวะเนี่ย เฮ้ย อันนึงหนี หนีก่อน มันจะมา พวกมันหายแล้ว หรือเปล่า พวกมันยังตามมาอีกมันตามไม่เลิกเลย พวกมันคืออะไรวะเนี่ยตามไม่เลิก เราต้องฆ่ามันเอ้ยมันมี กวางเลเซอร์ รีบฆ่ากวางเลเซอร์เอ้ยเซ กระต่ายเลเซอร์ โอ้ยกระต่ายเลเซอร์ จนได้นักหนาวเนี่ยโอ้ โอ้โหกระจาย กระจายกันหมดเลย แหลกแหลกแหลก รีบฆ่ากระต่ายเร็ว กระต่ายนี่ตัวการเลย เร็วอย่า อย่ากระต่าย นี่แกมาเป็นตำรวจได้ไงวะเนี่ย กระต่ายบ้านไหนมาเป็นตำรวจวะเนี่ย ลืมไปนี่มันเมืองกวาง กระต่ายมันต้องแบบเขาเรียกว่าไงเดียต้องมีอาวุธติดตัวเพื่อเอาชีวิตรอด เพราะนี่มันเมืองกวางวิถีกวางต้องโจมตีกระต่ายแล้วกระต่ายกระต่ายแล้วมีอาวุธเร็วกระต่ายเอาอาวุธด้วย แก๊กแก๊ก อาวุธอาวุธยังไม่หาย ขายพวกนี้กัน ไอ้พวกนี้มันจะลวนลามพวกเรา ไอ้พวกนี้มันจะลวนลามเพื่อนก็ช่วยหน่อยสิ เดี๋ยวจับมาทำหมีย่างกระป๋องเลย โอ้ย หมีหมีอะไรจะเก่งกาจขนาดนี้ รีบฆ่ารีบฆ่าเพื่อนก็ไม่ช่วยเลย ไม่น่าให้เข้าพวกเลย เอาไปเอาปืนก่อน ปืนจ๋า ปืน ปืนหาย ไม่ เออเอ้ยนั่นมันบนหอคอยนั้นมีปืนด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย ที่แท่นอัญเชิญเหรอ อันนี้อันนี้มันเป็นหมา อันนี้กวาง ต้องเอาหมามาเหยียบงั้นหรือ อันหนึ่งต้องขึ้นไปก่อน ว้าว ปุ๊บ ถึงไหม สงสัยต้องทำลายตึกนี้ ทำลายยา เอาปืนมาให้ข้า นี่ไงปืน ปืน ว้าวไหน มันเป็นเลเซอร์แน่ๆเลย ไปไปฟาร์มปืนต่อ ที่เหลือของผมคือน่าจะเป็นระเบิด แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ตำรวจ แล้วนี่เครื่องปิ้งขนมปัง นี่อะไร ฮะ ฮะ มือใคร แล้วตุกเข้าไปทางไหนทำไมเนี่ย ไม่นะ เอือ กวางก็ต้องมีการแปลงร่างกายเป็นขนมปังเพื่อความแนบเนียน โอ้โห แนบเนียนมากขนาดชุดยัง อันนี้เลย แป๊บหนึ่ง ขอถ่ายเป็นหน้าปกคลิปแล้วกันนะ อ้าว ไม่ได้ เอาใหม่ ถ่ายสิ โอเค ถ่ายไปตั้งสองรูป เอ้ย ยืนเวลายืน เอาเวลายืนดีกว่า ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะ ว่า โอเคกลับมาเป็นความปกติแล้ว เฮ้ย ดูที่ชอบจริง แบบสารคดีกวาง อันนี้อะไรอีกเนี่ย ควบเสียงหน่อย เฮ้ยนี่มันหมา หมา หมามีร่มชูชีพ ฮะ มาในสนามรบ ห้อง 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 ด็อกกี้ ด็อก สคริปต์ ฟาร์มด้วย ระเบิด ผม ระเบิด ไม่ใช่ ทำลายตึกให้หมด อย่าให้พวกมันเหลือซาก แล้วเพลงอันน่าเศร้านี่มันอะไรวะเนี่ย นะ ระเบิด เอ้ย ไม่ ช่างแม่ง ไหน เมื่อกี้เห็นปลาด้วย ปลามันจะดับไหมเนี่ย เออ สวัสดีพักพวก ขอพักพวกเลย พักพวก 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 โอเค ดูซิผมอัดมากี่ชั่วโมง กี่นาที สิบเอ็ดนาที อันนี้ คลิปก่อนเจ็ดนาที คลิปนี้ผมเนี่ยอัดสักห้านาทีมั้ง ไม่สิ สิบห้า เดี๋ยว แล้วที่มันอยู่อยู่ไหนวะเนี่ย ไหน นี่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  ไปฆ่ามันกัน เอ้ย ปลาแซลมอน แล้วก็ พักพวก เดี๋ยวก่อนสิพักพวก พักพวก ใจเย็นมาเป็นพวกกวางด้วยกัน มาเร็วพวกพวกกวาง ขี่ ขี่ปลาทูน่าอะ อะ อะอะอะ What the ผมไปทำอะไรให้มันวะเนี่ย เบรอ กวางที มันอาจจะเป็นลูกของมันก็ได้ แค่นี้แหละ มัน เฮ้ยอนาถเกิน อ๋อและสารคดีกวางก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ